สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ชัดเจนพันธุ์ข้าวทุกท่านครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับชาวนาทุกทุกท่านเลยนะฮะ ก็ปีนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ แต่ว่าปีใหม่นี้ก็อยู่ในช่วงของการระบาดของ โควิด สิบเก้า อยู่นะครับ โควิด สิบเก้า อยู่นะครับ วันนี้ชัดเจนพันธุ์ข้าวจะพาทุกท่านมานะครับหว่านปุ๋ยนะครับหว่านปุ๋ยข้าวเหนียวหอมนาคานะครับ เป็นข้าวเหนียวสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดนะครับ จากสวทช หรือไบโอเทคนะครับ ที่พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาเพื่อให้ข้าวเหนียวมีความ ทนต่อน้ำท่วมและก็ทนแล้งได้นะครับ เป็นข้าวเหนียวสะเทินน้ำสะเทินบกพูดง่ายๆเนาะนะวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาใส่ปุ๋ยเนาะ ข้าวเหนียวที่ทุกท่านจะเห็นต่อจากนี้นะครับ ก็เป็นข้าวเหนียวหอมนาคาที่ผมปักดำไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับดำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เพาะกล้าก็ประมาณต้นเดือนเนาะประมาณต้นเดือนธันวา ก็ตอนนี้ก็อายุน่าจะครบหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนแล้วนะครับหลังหลังหลังทำการบ่มทำทำการแช่นะครับข้าวโดนความชื้นมาหนึ่งเดือนแล้ว วันนี้ผมก็จะมาใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยที่ผมใช้มีอะไรบ้างอ่ะมาดูกันครับมาดูใกล้ๆเลยเร็ว นะฮะ ปุ๋ยที่ผมใช้นะครับก็คือรอบแรกนี้ก็ ใช้ตัวนี้ครับสิบหก สิบหก แปดเนาะ นะครับของรุ่งอรุณนะครับ นะครับ ก็ เป็นปุ๋ยที่เหมาะสำหรับนาดินทรายเนาะนะครับ ก็จะมีธาตุรองนะครับจะเป็นแมกนีเซียมแคลเซียมกำมะถันนะครับก็เปอร์เซ็นต์ก็ตามนี้เลยนะฮะ นะครับแต่ว่าไนโตรเจนที่เป็นธาตุหลักก็จะมี สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับฟอสฟอรัสตัวนี้จะเป็นตัว แตกกาบแตกกอนะครับก็จะมี สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โพแทสเซียมที่ละลายน้ำก็ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโพแทสเซียมนี่ก็จะเรื่องของ ความเต็มหมากเต็มเม็ดเต็มหน่วยของข้าวเนาะ ไนโตรเจนก็ในเรื่องของการเจริญเติบโตนะครับของต้นนะครับการทำให้ข้าวเขียวนะครับโอเคนะครับส่วนธาตุธาตุรองพวกนี้ก็ตามนี้ครับจะทำให้ต้นข้าวเราแกร่งเนาะ นะครับ ก็ใช้รอบนี้ใช้ของ รุ่งอรุณนะครับผสมกับนี่ฮะ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์ตาช้างชูธงของ Best Farm เนาะนะครับของ Best Farm นะครับ ช้างชูธงนะครับก็จะผสมกันเนาะนะครับ ผมปลูกนาคาอยู่สองไร่นะครับก็จะทำการหว่านนะครับเอ่อสิบหก สิบหก แปด เอ่อสิบกิโลนะครับแล้วก็ช้างชูธงอีกห้ากิโล นะครับแต่ผมมีตัวช่วยสำคัญอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราไปชมกันฮะว่าคืออะไรครับผมสำหรับเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับเลยสำหรับผมที่จะใช้ในการผลิตข้าวนะครับนาปรังนะครับรอบหกสี่ปีนี้คือตัวนี้ครับ นะครับอันนี้คือปุ๋ยชีวภาพนะครับเป็นแบคทีเรียส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชนะครับเขาชื่อว่า พี จี พี อาร์ ทู นะครับสำหรับข้าว นะครับเป็นปุ๋ยชีวภาพที่ที่เป็นเป็นจุลินทรีย์ที่ดีมีประโยชน์นะครับต่อต้นข้าว ที่กรมวิชาการเกษตรได้ ผลิตแล้วก็ขยายนะครับ แล้วก็เผยแพร่มาให้นะครับเกษตรกรได้ใช้นะครับก็ชื่อของเขาก็ นี่แหละครับมีอยู่สองตัว เป็นหลักเนาะ ก็ไม่คงไม่ลึกรายละเอียดลงถึงขนาดนั้นนะครับแต่วิธีการใช้ก็คือ ผมก็กะว่าจะใช้นะครับหนึ่งถุง หนึ่งถุงนี้ต่อปุ๋ยนะครับหนึ่งถึงสองถุงนะครับแต่ว่าผมมีเนื้อที่ที่ปลูกข้าวหอมนาคาอยู่ด้านหลังเนี่ยสองไร่ผมก็จะแบ่งออกง่ายๆคือหารสองนะครับไร่ละครึ่งถุง ผสมกับปุ๋ยที่เราจะหว่านเนาะโอเค มาดูขั้นตอนการเตรียมแล้วกันเนาะครับเนาะ อย่างแรกผมก็ใช้ปุ๋ยสิบหก สิบหก แปดตัวนี้นะครับ ก็ประมาณสิบกิโลนิดๆนะครับนี่ฮะสิบกิโลครึ่งนะครับ แล้วก็ เราก็เทลงไปใส่กระบะเนาะ นี่นะครับ อันนี้เป็นกระบะผสมปูนนะฮะ กระบะผสมปูน แล้วก็ใช้นี่ฮะ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ของเบสฟาร์มตัวนี้นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ของเบสฟาร์มตัวนี้ ก็สัดส่วนก็ ประมาณ เจ็ดโลนะครับเจ็ดโลแต่ว่าก็ประมาณหกโลกว่าครับ คุก็โลนึง แล้วก็ผสมกันใส่กันเข้าไป นะครับแล้วก็ ฉีกถุง นะครับ พี จี พี อาร์ ทู สำหรับข้าวตัวนี้นะครับ เข้าไปผสมเข้าไปประมาณครึ่งถุง นะครับไล่ละครึ่งถุงนะครับ โดยประมาณเนาะ เราก็ไม่เป๊ะหรอก ประเด็นคือปุ๋ยตัวนี้ก็ จะเป็นจุลินทรีย์เนาะที่จะเข้าไปเคลือบกับ เมล็ดปุ๋ยที่เราจะหว่าน นะผมก็จะประมาณโรยๆไป ครึ่งถุง ครึ่งถุงประมาณนี้ คลุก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 อ่าคลุกให้ได้ครึ่งถุง ก็อันไหนเป็นก้อนก็บี้ให้มันแตกๆไป จากนั้นเราก็ใช้ ใช้จอบคลุกนะครับ คลุกปุ๋ยเข้าด้วยกัน เหมือนผสมปูนนะฮะ พยายามทำให้ เนื้อของเจ้า พี จี พี อาร์ ทู เนี่ย มัน เข้าไปเคลือบ เมล็ดปุ๋ย ที่เราจะหว่านให้ได้ มากที่สุดนะครับ เท่าที่ได้ครับไม่ได้ซีเรียส จากนั้นเราก็ทำการ เอาปุ๋ยที่ได้นะครับ ปุ๋ยที่ได้ใส่เครื่อง ปุ๋ยที่ได้เราใส่เครื่อง ใส่เครื่องพ่นปุ๋ยนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นเครื่องพ่นปุ๋ยแบบ แบบ เครื่องยนต์เนาะ เครื่องยนต์เบนซินสองจังหวะนะครับใช้น้ำมันเบนซินในการ ทำงานนะครับ เทลงไปเลยครับ
ก็จะประมาณนี้นะฮะ จะเป็นแบบว่า ลูกไกลๆเลยเนาะ นะครับนี่ ผมจะใช้ไหม ประมาณนี้ทุกคน ก็ยังเรียกเสื้อสี มาดูห้องผมต่อ ถอยถอยถอย ทุกคน ก็ประมาณนี้นะ สุดคันแท ถอยถอยถอย เออ โทษครับโทษครับ ตั้งพัง พูดแค่นี้นะฮะ ไม่ค่อยพูดนะแรกๆผมขอขอโทษเป็นเด็กเด็กเก่าแหละตอนที่ผมถ่ายนะครับแต่ ผมก็เพิ่งนะได้เป็นตากล้องครั้งแรกนะสามแสนบาทเนี่ยฮะคือแบบ โอ้สู้สู้สู้ตายสู้ตายเนาะ โอเคอ่ะ เอาละครับ อืมอืมอืม อืม อืม ฟัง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  ฟัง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  ฟังฟังฟัง ฟัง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  ฟังฟังฟัง ฟัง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 